ส่วนอีกหนึ่งประเทศที่กลับมาเผชิญการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกครั้ง นั่นก็คือที่ประเทศจีนนะคะสำหรับที่จีนเขาพบการติดเชื้อรายใหม่ในหลายพื้นที่ สำนักงานใหญ่ด้านการป้องกันและควบคุมโรคโควิด สิบเก้า มณฑลหูเป่ยตอนกลางของจีน ก็มีการรายงานผลการตรวจพบประชาชนในนครอู่ฮั่นเมืองเอกของหูเป่ย มีผลทดสอบกรดนิวคลีอิกเป็นบวกจำนวน เจ็ด ราย ซึ่งเป็นแรงงานต่างถิ่นที่ทำงานในเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอู่ฮั่นค่ะ อู่ฮั่นเคยได้รับผลกระทบหนักทีเดียวจากโควิด สิบเก้าไม่มีรายงานการตรวจพบผู้ป่วยติดเชื้อในท้องถิ่นมานานมากกว่า หนึ่ง ปีแล้ว และการพบผู้ติดเชื้ออีกครั้ง ก็เลยทำให้ประชากรทั้งเมือง สิบเอ็ด ล้านคน ต้องทดสอบกรดนิวคลีอิกแบบครอบคลุมรอบใหม่ให้เสร็จสิ้นภายในวันนี้ ประชาชนก็หวั่นวิตกต่อสถานการณ์ เพราะเกรงว่าจะมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้นค่ะ เลยต้องพากันไปกักตุนอาหารและสิ่งของที่จำเป็นการกลับมาแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในจีน เริ่มตั้งแต่ที่เมืองหนานจิง หรือนานกิงมณฑลเจียงซูทางภาคตะวันออกของจีน มีผู้ติดเชื้อมากเกินกว่า สามร้อย รายภายในเวลา สิบ วัน อีกทั้งลามไปแล้ว สิบเจ็ด มณฑล ในจำนวนนี้ สิบสอง มณฑลยืนยันค่ะ ว่าต้นตอมาจากเมืองหนานจิง นอกจากนี้ก็ยังลามไปที่กรุงปักกิ่งเมืองหลวงด้วย โดยเชื่อมโยงการระบาดของสายพันธุ์เดลต้ากับการท่องเที่ยวภายในประเทศจีนรับมือสถานการณ์นี้ด้วยการควบคุมการเดินทาง พร้อมกับระดมการตรวจประชาชนครั้งใหญ่ แต่ก็ไม่แน่ชัดนะคะว่าชาวจีนฉีดวัคซีนครบโดสแล้วเท่าไหร่ หลังจากทางการแจ้งตัวเลขวัคซีนว่าฉีดไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อย ล้านโดส ทางการได้สั่งระดมตรวจหาเชื้อประชาชนกว่า เก้าล้านสองแสน คนในเมืองหนานจิง และใช้มาตรการล็อกดาวน์ แต่สถานการณ์ที่ชวนระทึกมาจากเมืองจางเจียเจี้ย แหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของมณฑลหูหนาน ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจากเมืองหนานจิงเข้าไปเที่ยวจำนวนมาก รวมถึงไปชมการแสดงในโรงละครรอบหนึ่งรอบหนึ่ง มีผู้ชมได้ถึง สองพัน คนค่ะ ในเวลานี้เจ้าหน้าที่ต้องไล่ตามหาผู้ชมที่เข้าไปชมการแสดงในโรงละคร ซึ่งเป็นสถานที่ปิดถึง ห้าพัน คน และหลังการแสดงแล้วคนเหล่านี้เดินทางกลับยังบ้านของตนเองในมณฑลต่างๆ แล้วล่าสุดทุกสถานที่ท่องเที่ยวในจางเจียเจี้ยก็ปิดหมด นักท่องเที่ยวต้องตรวจหาเชื้อก่อนกลับไปยังเมืองของตนเอง รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ